สวัสดีจ้าทุกๆคน คลิปนี้เป็นคลิป Ep สองนะจ๊ะที่ประเทศอิตาลีจ้า ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเดินทางไปเมืองเวนิสนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ลวนก็มาถึงที่เมืองเวนิสเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ได้ยืนอยู่บนสะพานของเมืองเวนิสจ้า เมืองเวนิสนี้ก็อยู่ทางเหนือของประเทศอิตาลีนะจ๊ะ เวนิสนี้ก็จะมี สะพานหลายสะพานเลยจ้ะมากกว่า เป็นร้อยๆสะพานเลยจ้ะทุกคน แล้วก็จะเป็นเมืองที่มีคลองน้ำมากด้วยจ้า เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่นี่นะจ๊ะ เขาจะใช้กาพาหนะนำทางเรือมากกว่าทางรถนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าเขาก็ก็จะเป็น เป็นเหมือนเป็นเมืองที่มีแต่คลองน้ำนะจ๊ะ เขาก็เลย ใช้เรือมากกว่าจ้า ข้างๆสะพานก็เขาก็ขายกระเป๋าด้วยนะจ๊ะ ก่อนที่ลวนจะมาถึงสะพานนี้นะจ๊ะทุกคน ลวนก็เดินผ่านมาหลายสะพาน หลายคลองน้ำนะจ๊ะ ลวนก็เลยเออหยุดพักสักหน่อย เพื่อจะเอาภาพของตัวเองขึ้นวิดีโอหน่อยนะจ๊ะทุกคนจ้า ลวนก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคนจ้า ทุกสะพานเลยจ้ะทุกคนจ้า ก็จะมีเรือแล่นตลอดนะจ๊ะ ก็เป็นคลองน้ำแล้วก็มีสะพานข้ามจ้ะทุกคน ตอนนี้ติดติดสะพานก็จะมีการวางขายของนะจ๊ะ ลวนก็เดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคนจ้า ก็ได้ผ่านหลายสะพานหลายคลองน้ำนะจ๊ะ บางคลองน้ำนี่ก็ จะมีเรือแบบเล็กลำแบบเขาเรียกอะไรนะ เหมือนเรือพายเหมือนบ้านเรานะจ๊ะ ลวนก็ได้เดินมาเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคนจ้า ก็ดูบรรยากาศนะจ๊ะเนาะ ตึก บ้านที่เขาสร้างนะจ๊ะทุกคน ก็คลองน้ำก็มีเรือนะจ๊ะ ตอนนี้ลวนก็ได้เดินมาถึงโบสถ์แล้วนะจ๊ะทุกคน โบสถ์นี้เขาเรียกชื่อว่าเป็นโบสถ์ เซนต์มาโคจ้ะทุกคนจ้า เป็นโบสถ์ที่ สวยงามมากเลยจ้ะทุกคน วันที่ลวนไปนะจ๊ะทุกคนจ้า อากาศร้อนมากจ้ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นจัตุรัส ซานมาโคนะจ๊ะทุกคนจ้า สวยงามมากเลยจ้า ลวนก็มาหาทางที่ไม่ค่อยมีคนเดินมากนะจ๊ะทุกคน เพื่อจะถ่ายวิดีโอเอาวิวข้างหลังลวนนั่นแหละจ้ะสวยๆนะจ๊ะ ลวนก็เดินชม บรรยากาศไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคนจ้า ตอนนี้ลวนก็มา อยู่จุดนี้นะจ๊ะทุกคน ก็ เป็นมีเรือนะจ๊ะเนาะ สวยงามจ้า อันนี้ก็มีการขายของนะจ๊ะ ก็ขึ้นชื่อในพวกของหน้ากากนะจ๊ะ ที่เวนิสนะจ๊ะทุกคนจ้า อันนี้ก็เป็นคลองน้ำอีกนั่นแหละจ้ะทุกคน ที่เขาจอดเรือเล็กๆนะจ๊ะ ที่ เอาไว้บริการลูกค้านะจ๊ะ นักท่องเที่ยวนะจ๊ะ วิวที่นี่สวยมากเลยจ้ะทุกคนจ้า ถ้าสัมผัสด้วยตัวเองนี่สวยจริงๆจ้ะทุกคน ลวนยืนอยู่ในสะพานนะจ๊ะ ถ่ายรูป วิดีโอนี้นะจ๊ะทุกคนจ้า ยอมรับเลยจ้ะทุกคน จุดนี้สวยมากจ้ะ ลวนชอบมากเลยจ้ะ อันนี้นะจ๊ะทุกคน เป็นสะพานที่ลวนยืนเมื่อกี้จ้า คลิปนี้ลวนก็ขอจบไว้แค่นี้นะจ๊ะ ขอบคุณที่มารับชมจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย